โอเคครับผมก็กลับสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับคือพี่จะมีกิจกรรมมาแจกดาบโยรุนะครับ แจกฟรีนะครับตบมือครับ ก็พี่เคยบอกกับน้องๆใน stream ไว้แล้วนะครับว่าถ้าช่อง YouTube พี่ถึง100 sub พี่จะแจกดาบโยรุให้น้องๆนะครับ ก็วันนี้พี่ก็ได้มาทำกิจกรรมตามสัญญาแล้วนะครับ ตอนนี้ช่องพี่ก็ถึง200 sub แล้วนะครับ ส่วนกิจกรรมที่พี่ว่านั้นจะเป็นอะไรก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ถึงจะรู้ว่ากิจกรรมนั้นคืออะไร และจะตอบคำถามได้โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำอะเราก็ไปตีบอสเล่นๆกันทุกเกาะ เริ่มจากสโมเกอร์ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ช่อง YouTube พี่ก็มาถึง200 sub แล้วก็คือพี่ก็ดีใจนะ200 sub สำหรับบางคนก็อาจจะว่าน้อยจัง แต่สำหรับพี่คือมันเยอะนะครับ โอเค โอเคมาดิสโมเกอร์อ่ะฟันไปดิอะโช พี่ย้ำนะครับว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ถึงจะรู้ว่ากิจกรรมคืออะไร แล้วก็จะตอบคำถามได้นะ โอ้ย ชิวๆอะครับ โอเค ตีไปเรื่อยๆ พี่จะลองโซโล่บอสทุกเกาะเอ้ย ได้อะไรวะ อุ้ยได้ดาบวะ เอ้ยได้ดาบของสโมเกอร์เท่เว้ย ถ้าน้องๆคนไหนอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับ ก็ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรแล้วอะเกี่ยวกับเกม Roblox อะเพราะว่าก็มีช่องอื่นกันทำกันเยอะแล้วนะ ก็ ส่วนมากน้องๆก็จะไปดูกันที่ช่องใหญ่ๆใช่ปะ ส่วนช่องพี่ก็จะเป็นช่องเล็กๆอะล่องแบบ ต๊อกต่อยอะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนดาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็ไป บอสอะไรก่อนนะ ไอตัวนั้นละกัน ชื่ออะไรวะ ไดมอนด์ล่ะ ก็คือตอนนั้นพี่ stream ก็พี่ได้ก็พูดให้น้องๆไปก็คือมีน้องๆหลายคนนะครับ ที่แบบว่ามาแบบพี่อยากได้ดาบโยรุอยากได้ดาบโยรุผมก็มาทำกิจกรรมแจกให้เลยแล้วกัน ตอนนั้นผมก็พูดกับน้องไว้ว่าถ้า ช่องผมถึง100 sub ผมก็จะมาแจกให้เขานะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วผมก็มาแจกให้น้องๆเลยแล้วกัน ตอนนี้มันก็เกินแล้วด้วยแหละ เกินมา100โอเค เดี๋ยวกิจกรรมพี่ก็จะบอกนะครับ ก็ต้องดูให้จบอะครับ ถึงจะได้รู้กิจกรรม ต่อไปก็ตีตัวอะไรดีวะ ก็ไอ้นั่นไง ไอตัวสปริง มันชื่ออะไรนะ เบรามี ใช่ป่าวะ คือวันพีซนี่เป็นการ์ตูนที่พี่ชอบมากเลยนะ พี่ดูตั้งแต่สมัยเด็กๆอะ สมัยแบบ เป็นแบบเด็กหัวเกรียนอะ โอเค จะตัดไปตอนที่ผมถึงดันเลยนะครับโอเคแล้วก็ลงดันมาแล้วนะครับนี่คือโอ้ยนี่ครั้งแรกเลยนะที่พี่เข้ามาเนี่ย อเวกสายฟ้า ดูที่มันหน้าตาเป็นยังไง มอนมันจะโหดไหม พี่ว่าตั้งแต่ดันเนี่ยพี่ว่าดันได้อะแม่งโหดนะคือพี่ลงนะพี่ตายเกือบทุกรอบเอาจริงๆนะ ดันผลได้อะคือแม่งมันเป็นอะไรที่แบบแม่ง คือแบบว่าขนาดพี่บินอยู่บนฟ้ามันยังล่อตามมาตีพี่จนตาย หรือว่าพี่เล่นโง่เองวะ <laughs> ไป โอเคผมนี้ก็ลงดันไปชิวๆ ก็นี่มีผลพาก็เพื่อนพี่นะก็ให้มันแบกไปครับ แล้วเราก็ยืนเอา fragment เฉยๆช่วยตีนิดๆหน่อยๆพอ พี่ว่า map นี้ fragment นี้สำคัญเลยนะ คือแบบว่ามันต้องใช้อะไรหลายๆอย่าง โอเคผ่านโคตรไวเลย ไวเลยวะเนี่ย โอเคไปเกาะต่อไปเลยครับ ไป โอ้โอ้ ไอ้น้ำโอ้ ต่อย ลุมต่อยลุมต่อยอะครับ ลุมต่อยอะครับน้องๆหน้าแหกไปดิครับ ฟันยิกไปดิ พูดอะไรพี่ก็พูดไปเรื่อยนะ <laughs> ก็คือพูดไปเรื่อยก็ไม่มีอะไรมากไอ้คลิปเนี้ยก็มาแจกรางวัลนะเดี๋ยวกิจกรรมพี่ก็จะบอก ท้ายคลิปอะครับ คือกิจกรรมพี่บอกเลยว่ามัน ง่ายมากเป็นอะไรที่ง่ายถ้าใครดูตั้งแต่ ใครดูคนแรกๆอะผมบอกเลยนะว่าได้แน่นอน รับไปเลยดาบโยรุ1เล่ม ฟรีๆ โอเคครับผมก็เดี๋ยวพี่จะมาบอกกติกาการร่วมสนุกกันเลยแล้วกันนะครับก็คือกิจกรรมเนี้ยพี่บอกเลยว่ามันง่ายมากๆนะครับ คือให้น้องๆนับนะครับว่าพี่พูดคำว่าครับทั้งหมดกี่คำในคลิปนี้ทั้งหมดคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็วิธีการส่งคำตอบนะครับก็คือกดไลค์กดติดตามช่องพี่ก่อนนะครับแล้วก็คอมเมนต์ว่าพี่พูดคำว่าครับทั้งหมดกี่คำและเขียนชื่อ Facebook ของน้องมานะครับเผื่อถ้าน้องตอบถูกพี่จะได้ติดต่อน้องไปได้นะครับแล้วก็ ผู้โชคดีคนแรกเท่านั้นนะครับที่จะได้รับรางวัล โอเคครับผมกิจกรรมก็มีเท่านี้นะครับคือเอาจริงนะคือมันง่ายพี่ก็อ่ะใครเร็วใครได้แล้วกันโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าน้องๆคนไหนอยากให้พี่จัดกิจกรรมอย่างนี้อีกก็ช่วยกด Subscribe พี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวพี่จะมาแจกเรื่อยๆโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันไม่รู้จะพูดอะไรมากแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับถึงจะตอบได้พี่บอกเลยถ้าดูจบปุ๊บตอบได้แน่นอนโอเคบ๊ายบายไปละ